เจ้าหน้าที่จากศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษพื้นที่ 8 กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI พร้อมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการพิเศษสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 15 คณะกรรมการการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยจังหวัดระนอง รวมถึงตัวแทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่บ่อกำจัดและฝังกลบขยะเอกชนที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับ นางสาววรินทร์ทีพสิริเจ้าหน้าที่คดีพิเศษชำนาญการศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษพื้นที่ 8 กรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่ามีผู้เดือดร้อนจากกลิ่นเหม็นนะครับมาร้องเรียนให้ตรวจสอบ จึงได้ลงพื้นที่เพื่อรวบรวมและก็หาข้อมูลข้อเท็จจริง พร้อมหาแนวทางแก้ปัญหา เบื้องต้นได้แจ้งให้ผู้ประกอบการเร่งลดกลิ่นรบกวนที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านโดยเร็วที่สุดแล้วนะครับ ด้านนางสุริพรกุลมลิวันผู้ได้รับผลกระทบก็บอกว่าต้องทนกลิ่นเหม็นจากขยะมานานกว่า 10 ปี ร้องขอให้เจ้าหน้าที่เข้ามาแก้ปัญหาก็หลายครั้งแล้วแต่ไม่เคยสำเร็จ ส่วนตัวก็มองว่าอาจจะเป็นเพราะหน่วยงานขาดความเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายหรือไม่ สำหรับที่ตั้งของบ่อขยะแล้วก็ฝังกลบขยะเนี่ยนะครับยังอยู่ใกล้กับคลองสาธารณะแล้วก็ใกล้กับแหล่งชุมชนอีกด้วยครับ